สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ เอฟ ซี คลิปนี้แอดจิตเป็นนายกลายเป็นบ่าวก็มานำเสนอเลขดับสามตัวบนไปกลับหกประตูนะครับผม ประจำงวดวันที่ สิบหก เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ก็จะให้ดับไว้อยู่ที่ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ห้า หก หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สาม หก หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง หก แปด สอง สี่ แปด สอง เจ็ด เก้า สาม สี่ ห้า สาม ห้า หก สาม ห้า เจ็ด สาม ห้า เก้า สาม หก แปด สาม หก เก้า สาม แปด เก้า สี่ ห้า หก สี่ หก เก้า ห้า หก เจ็ด ห้า หก เก้า ห้า เจ็ด เก้า หก เจ็ด เก้า หก แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า นะครับผมไปกลับหกประตูนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูตรนี้จะดับผ่านได้อีกหรือไม่ หวยจะออกอะไรอันนี้ไม่มีใครทราบได้จริงๆ ก็ เป็นการคาดเดาเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับผม ก็ไม่ทราบได้ว่าจะดับผ่านได้อีกหรือไม่หวยจะออกอะไรอันนี้ก็ให้เพื่อนๆ ใช้พิจารณญาณในการรับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม